สวัสดีเจ้า วันนี้แม่กิ๊ฟก็ส้มปากแหมละเจ้า อยากกะตำส้ม อยากกะน้ำฮ้าเนาะ วันนี้ก็จะจัดตำลาวนะเจ้า หรือว่าตำปลาร้าแซ่บๆนะเจ้า ไป เฮาไปดูวิธีทำกันเลยเจ้า อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบของเฮานะเจ้า ก็จะมีเส้นบะเก๊เตดนะเจ้า เส้นบะเก๊เตดก็ใกล้สุกแล้วเนาะ มีบะกอกนะเจ้า บะนาว บะเขือส้มลูกเล็ก แม่กิ๊ฟก็จะใจ๊อยู่สองแก่นเนาะ แล้วก็พริกแดงจินดานะเจ้า 4 เม็ดนะเจ้า พริกสดเนาะ แล้วก็พริกแห้ง 3 เม็ด แล้วก็อันกระเทียมนะเจ้า มาเจ้า เฮาไปเริ่มตำกันเลยเจ้า ใส่กระเทียมลงไปห้ากีบเนาะ ใส่พริกแห้ง 3 เม็ด ใส่พริกสด 4 เม็ดนะเจ้า ความเผ็ดนี่ก็แล้วแต่ชอบเลยนะเจ้า สำหรับแม่กิ๊ฟก็ 7 เม็ดก็พอดีนะเจ้า ใส่ตึงพริกแห้งพริกสด รสชาติก็จะนัวเนาะ ตำบ่ฮ้ายบ่ดีเนาะ แล้วแม่กิ๊ฟก็จะเติมผงนัวนะเจ้า ชอบนัวนักใส่นัก นัวน้อยใส่น้อยนะเจ้า ตำลาวขาดบ่ได้เนาะ ผงนัวนะเจ้า วันนี้แม่กิ๊ฟก็บ่มีน้ำตาลปี๊บเนาะ แม่กิ๊ฟก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงแตนนะเจ้า 1 ช้อนโต๊ะเจ้า แล้วก็ตำเจ้า พอตำพริกเสร็จแล้วก็จะใส่บะเขือส้มนะเจ้า บะเขือส้มก็จะลูกเล็กเนาะ แม่กิ๊ฟก็เลยจะใจ๊สองลูก ถ้าลูกใหญ่ก็ใจ๊ลูกเดียวก็ปอนะเจ้า เฮาก็ปาดลงไปเลยเจ้า ใส่บะกอกเนาะ บะกอกก็บี้ออกแบบนี้ หนึ่งแก่น แล้วก็ใส่บะนาวเนาะ บีบมะนาวลงไปเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะใจ๊อยู่สามกีบเนาะ ใส่น้ำปลาร้าเจ้า น้ำปลาร้า 1 ทัพพีเนาะ น้ำป๋าเจ้า น้ำป๋าเหียน้อย แล้วก็ตำคลุกเคล้าหื้อส่วนผสมเข้ากั๋นนะเจ้า ใส่มะเขือเทศลงไปเจ้า แล้วก็ตำหื้อเข้ากั๋นเลย ก็เป๋นอันเสร็จเรียบร้อยนะเจ้า ตำส้มของเฮา จิมรสชาติหื้อหน้อยเนาะ แม่กิ๊ฟก็จัดใส่จานเรียบร้อยแล้วนะเจ้า กิ๋นกับผักบุ้งนะเจ้า เหมาะขนาดนะเจ้า รสชาตินัวๆ บ่หวานมากนะเจ้า ดูเส้นก็จะมีความกรอบนะเจ้า ใก้สุกแต่ว่ากรอบอยู่นะเจ้า แม่กิ๊ฟเอาแจ้ตู้เย็นไว้เนาะ แซ่บมาก ก็สำหรับวันนี้นะเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะขอตั๋วไปกิ๋นตำส้มก่อนเนาะ ฝากเปื้อนๆ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเลือกทั้งหมด จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของแม่กิ๊ฟก่อนใผนะเจ้า แม่กิ๊ฟก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมมากๆ เจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย